คุณผู้ชมครับก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ มติของสภาเสียงข้างมากบอกว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีโหวตซ้ำได้นะครับก็คือคุณพิธา ก็ไม่สามารถที่จะถูกเสนอชื่อโหวตเป็นรอบที่สอง ต่อไปก็ต้องจับตาดูการประชุมสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับคือคิวต่อไปก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะครับเนื่องจากว่าก้าวไกลเนี่ยเขามีแคนดิเดตที่ส่งไปชื่อเดียวพอไม่มีคุณพิธา ก็ไม่มีคิวสองคิวสามคิวต่อไปลำดับต่อไปก็เป็นของพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทย ทีนี้วันนี้เนี่ย ทางผู้สื่อข่าวเองก็ไปสอบถามกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านศรีแก้วนะครับ ถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่าจะยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงกระแสข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะครับว่าเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปจับขั้วกับพรรค อื่นๆนอกเหนือจากแปดพรรคอะไรต่างๆเนี่ยคุณหมอชลน่านว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เมื่อมันเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ พวกเราแปดพรรคจะต้องดำเนินการต่อไปอย่างไรเนี่ย ก็โดย เอ็ม โอ ยู ที่เรามีต่อกันนะครับเราให้สิทธิพรรคแกนนำคือก้าวไกล เขาเป็นผู้เริ่มการในการที่จะดำเนินการ ทุกกระบวนการไม่มีใครพอใจหรอกครับ ผมเองก็ไม่พอใจก็ตอบกันตรงๆนะเพราะว่า ข้อวินิจฉัยออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อวานพยายามหาช่องทางหาทางออกให้ คุณจะเสนอญัตติหักโดยที่ใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยนะครับ โดยไม่มีช่องทางที่ชอบด้วยข้อบังคับเนี่ยผมไม่ก็ไม่ยอมพยายามเสนอ ให้เป็นอำนาจการวินิจฉัยของรัฐสภาไปนะครับ เมื่อมันออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับแต่สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะมีความคลางแคลงใจคาใจที่ไม่พอใจก็คือ เสียงข้างมากไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรม
เนี่ยนะครับ คือหมอชลน่านก็บอกถึงความไม่พอใจในการทำงานของประธานรัฐสภาเมื่อวานก็ยอมรับบอกว่าเนี่ย ผมก็ไม่พอใจนะเออก็พยายามที่จะหาช่องแล้วว่าเนี่ยเรื่องนี้ก็อยากจะให้ประธานเนี่ยใช้ดุลพินิจนะครับคือตีความไปเลยว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นยติซ้ำแต่สุดท้าย เมื่อใช้วิธีการโหวตนะครับเพื่อเอาเสียงข้างมากเป็นมติมันก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้นี่นะครับ ขณะเดียวกันนักข่าวถามบอกว่าเนี่ย เอ่อ พรรคก้าวไกลเนี่ยจะยังคงอยู่ด้วยใช่หรือไม่นะครับทางหมอชลน่านบอกยังไม่ได้กำหนด คืออยู่ที่การประชุมของแปดพรรคร่วมส่วนหนึ่งในผู้ที่ถูกจับตามองก็คือนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งถูกจับตาครับว่าชื่อของเศรษฐาเนี่ย จะอยู่ในคิวต่อไปครับที่จะถูกเสนอโหวตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามนะครับ โดยคุณเศรษฐาเองก็บอกว่าเนี่ยกรณีที่เสนอชื่อได้ครั้งเดียวห้ามเสนอชื่อซ้ำเนี่ยมันก็จะต้องเป็นมาตรฐานเป็นบรรทัดฐานในการโหวตนายกครั้งต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็ถือว่าเป็นปัญหาแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญเช่นเดียวกับกรณีการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองมันก็เป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับ และหากครั้งนี้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลและมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตนายกเข้าไปโหวตมันก็จะต้องเป็นที่ชัดเจนแล้วว่านะครับ พรรค ที่จะมีการเสนอชื่อนายกเข้าไปโหวตนั้นจะต้องไม่มีเรื่องของการแก้หรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่งั้นก็คงจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวและจากอีกหลายๆพรรค เพราะคณิตศาสตร์ค่อนข้างพลิกผันเป็นอย่างมากเอาเดี๋ยวลองฟังที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์วันนี้
ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ใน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 การแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้น
เพื่อที่จะได้เพื่อไทยเพื่อที่
เมื่องั้นเมื่องั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที คณิตคณิตศาสตร์มันค่อนข้างที่จะพื้นฐานมากๆเลยนะครับนับดูก็รู้ชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแกนนำเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง ที่ต้อง ที่น่าจะต้องหยุดลงไปนะครับผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี
นี่นะครับ ทีนี้นักข่าวถามบอกว่าถ้าออกมาเกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าบีบให้เพื่อไทยเนี่ยข้ามขั้ว
เรื่องหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่
หรือไม่นะครับข้ามขั้ว
ในใน ในการแก้ไขหรือการยกเลิก
ทางคุณเศรษฐาก็บอกว่า
อันนี้ชัดเจน
ถ้าไม่ต้องตอบคำถามนี้ยังไงก็โดนบีบอยู่แล้วย้ำว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคหน้าที่ใครหน้าที่มันและย้ำว่าตอนนี้แปดพรรคร่วมยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
นะครับ เมื่องั้นเมื่องั้นจะไม่ได้รับการ แล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตาม คณิตคณิตศาสตร์มันค่อนข้างที่จะ นะครับดู
แล้วก็เหลืออีกหลายวันกว่าจะถึงวันโหวตในรอบต่อไป
ชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแกนนำเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง
การเปลี่ยนแปลงข้ามขั้ว
ที่ต้อง ที่น่าจะต้อง
หรือเอาพรรคอื่นเข้ามาเสริมนั้นต้องเป็นหน้าที่
ผมว่าชัดเจนถ้าเกิด
ของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ไปเจรจานะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าตอนประมาณบ่ายสองทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ได้เดินทางมาที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็ไปที่ชั้นเจ็ดนะฮะ คาดว่าน่าจะไปพูดคุยกับทางกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ นี่นะครับ ส่วน นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ คนที่
อาญา นะครับซึ่งเป็น
เสนอ เมื่อวานนี้บอกว่าเนี่ยการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นญัตติซ้ำเนี่ยนะครับ
มาตราที่สำคัญ ในการปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ถือว่าเป็นสถาบันหลักของชาติ
คือ ทางคุณอัครเดชเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ย
ก็ขอให้ พรรคก้าวไกลเนี่ยได้คิดถึง
กรณีที่มีเสียงข้างมากของที่ประชุมสภาไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง
นะครับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่สนับสนุนท่าน นะครับให้เข้ามาบริหารประเทศ แต่ไม่อยากให้ท่านเนี่ย
ในสมัยการประชุมนี้
ได้ไปแตะ
โดยแนะนำให้พรรคก้าวไกลยอมทบทวนการดำเนินนโยบายแก้
ต้อง นะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อให้เป็นสถานการณ์ใหม่และสามารถเสนอชื่อคุณพิธากลับเข้ามาให้
ซึ่งมีผลกระทบ ก็สถาบันพระมหากษัตริย์ อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอยากจะ
รัฐสภาพิจารณาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ได้ในสมัยการประชุมถัดไปโดยผมนั้นจะอาสาไปทำความเข้าใจกับสสอีกฝั่ง
ได้ คุยนะครับแล้วก็ อยากจะให้ ทาง ก้าวไกลได้กลับไปครับ
และพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลบริหารประเทศจึงขอให้พรรคก้าวไกลทบทวนนายอัครเดชยังมั่นใจด้วยว่าเหตุการณ์การประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้จะไม่เกิดขึ้นหากพรรคก้าวไกลยอมถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้คุณพิธา
ซึ่งเป็น
ไม่ได้รับการลงมติในการเป็นนายกรัฐมนตรี
มาตราที่สำคัญ ในการปกป้อง
และเชื่อว่าพรรคก้าวไกลยังมีโอกาสเป็นรัฐบาลด้วยการทบทวนการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ถือว่าเป็นสถาบันหลักของชาติ นะครับ ก็ขอให้
เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยได้คิดถึง นะครับพี่น้องประชาชนจำนวนมากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้น นะครับถ้า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับ ถอยออกมาจากการไปแตะ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญ นะครับที่ พวกเราเนี่ย จะสนับสนุนให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับผมอยากให้ ตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับยังมีโอกาสเป็นรัฐบาล ก็ขอให้พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับได้ทบทวน นะครับในการ แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองประมวลกฎหมายอาญา ผมเองนะครับส่วนตัวผมเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลนะครับอันนี้คือในส่วนตัวของผมนะครับแล้วผมก็พร้อมที่จะเดินสายทำความเข้าใจ กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในฝั่งนี้นะครับว่า ในในฝั่งที่ไม่เห็นชอบคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยให้กลับมาสนับสนุน
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานบอกว่าเนี่ยคุณพิธาเนี่ยได้ขอปฏิบัติภารกิจส่วนตัวกับครอบครัวนะครับยังมีกำลังใจดีอยู่หลังจากที่มีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า วันนี้นะครับเจอนักข่าว ก็ ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยให้กำลังใจคุณพิธายังไง คุณธนาธรก็บอกว่าเรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีการยกนิ้วโป้งแล้วก็บอกว่าเยี่ยมมากครับเดี๋ยวลองดูช่วงนี้หน่อย
พี่เอกครับเมื่อคืนให้กำลังใจคุณทิมยังไงบ้างครับ เรียบร้อยดี
พี่ทิมกำลังใจดีไหมคะ
คุณทิมกำลังใจดี
ขอหนึ่งบทเพลงไม่ได้เหรอคะ ขอหนึ่งบทเพลงสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ได้ไหมคะ
นี่คุณธนาธรนะครับส่วนรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายณัฐวุฒิบัวประทุมนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังใจคนในพรรคดีมาก นะแล้วก็กรณีที่มีข้อเสนอบอกว่าเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยควรที่จะยื่นคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยนะครับตีความ เมื่อวานนี้มติสภาที่ห้าม เสนอชื่อโหวตนายกซ้ำเนี่ยเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ ทางรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณานะยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ ขณะที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมมันมี ทาง อาจารย์บวรศักดิ์วันโนนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านได้โพสต์ไงบอกว่าเนี่ย กรณีมติของสภาที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยมติฮะที่มีการตีความว่าเนี่ยการเสนอชื่อคุณพิธาโหวตเป็นนายกซ้ำเนี่ยเป็นญัตติซ้ำเนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าเนี่ยผมสอนกฎหมายรัฐธรรมนูญมาสามสิบกว่าปีนะเออ มัน ไอ้มติที่ว่าเนี่ยมันไปขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับ อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้คนที่รับผลกระทบเนี่ยก็หมายถึงพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธาหรือว่าใครที่รับผลกระทบเนี่ยสามารถไปร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยได้เลยนะว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับแต่ก็มีหลายคนบอกว่าอ้าว ยังเชื่อมั่นได้หรือเปล่าเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพิ่งจะสั่งให้คุณพิธาเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเนี่ยเจ็ดต่อสองเสียง แล้วไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะมั่นใจได้ยังไงว่าศาลเนี่ยจะรับคำร้องนะครับแต่บางคนก็บอกมันเป็นคนละประเด็นกันร้องไปก็ไม่เสียหลายนะครับวันนี้เขาเลยจับตาดูว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะหยิบเรื่องนี้ไปร้องหรือไม่ซึ่งได้คำตอบบอกว่าเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณานะครับ ส่วน วันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล นะวันนี้หลังจากที่มีการไปหารือกับทางคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงระหว่างที่กำลังเดินทางกลับ ก็ได้พูดคุยกับนักข่าวบอกว่ามาหารือสถานการณ์การโหวตครั้งหน้า ส่วนได้มีการเคาะชื่อ นายก เคาะชื่อแคนดิเดตนายกที่จะมีการโหวตครั้งต่อไปแล้วหรือยังบอกว่ายังไม่ได้มีการหารือเจรจาในเรื่องนี้เป็นแค่การหารือกันและจะนัดคุยกันกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งซึ่งหลังจากนี้ตัวเองจะกลับไปประชุมกับสสในที่ทำการพรรคก้าวไกลนะวันนี้มาคุยกันเพื่อประเมินสถานการณ์ว่าแนวทางการโหวตครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร เอาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ก็ เรื่องหลัก ก็คือการวันสองวันนี้ก็คงชัดเจนครับเพราะว่าเวลาในการทำงานมีจำกัดเอ่อเราก็ยังมองว่าคำตอบที่ดีที่สุด นะครับสำหรับประชาชนสำหรับประเทศก็คือการเกิดการพลิกขั้วรัฐบาลจากจากสมัยที่แล้วนะครับแล้วก็ประชาชนก็ได้แสดงออกไปชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการให้พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย ขึ้นมาเป็นรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศ นะครับ ก็คงทำให้ดีที่สุด
แต่ก็มีเสียงที่บอกว่าถ้ามีการเสนอนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยแต่ยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็จะไม่โหวตให้
ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบไปสรุปวันสองวันนี้ก็คงชัดเจนครับเพราะ
เนี่ยนะครับคาดว่าอีกวันสองวันจะมีความชัดเจนขึ้นเนื่องจากเวลาก็มีข้อจำกัดนะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้เดี๋ยวต้องมีการโหวต นะครับเลือกนายกอีกแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ ทางพรรคที่ได้สส มากเป็นอันดับที่สามในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือภูมิใจไทยตอนนี้ก็ถูกจับตามองเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเนื้อหอมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเนี่ย เขาต้องการเสียงสนับสนุนในการโหวตแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยแล้วสวเนี่ยยังไม่เอาด้วยเนี่ยก็ต้องไปคุยกับคุณหนูอนุทินหรือเปล่าวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเองก็ยังย้ำนะบอกว่าเนี่ย ประเด็นที่หนึ่งไม่หนุนให้มีการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยประเด็นที่สอง ตราบใดที่ยังมีการแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับไม่สามารถร่วมงานกันได้นะครับ
เรา
เดี๋ยวลองฟังฮะ
รักษามารยาทเราเล่นตามกติกา มันยังไม่ทางของพรรคภูมิใจไทยก็ยังเป็นไปตามแถลงการอยู่ สรุปสั้นๆก็คือ เราไม่สามารถร่วมงานกับพรรคที่ มีนโยบายจะแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ เราไม่สนับสนุนให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็ท่าทีก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ไม่มีการติดต่อเลยยังไม่มีการติดต่อเลยทางของพรรคภูมิใจไทยก็ยังเป็นไปตามแถลงการอยู่
นี่นะครับ ก็บอกว่าท่าทีก็ยังเหมือนเดิมนะฮะถามว่ามีการติดต่อมาหรือยังก็บอกยัง อ่า นี่นะครับ ส่วนวันนี้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีการชุมนุมนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุม บริเวณหน้าลานหอศิลป์และสกายวอล์กในเวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับ สิบหกนาฬิกาตรงตอนนี้ก็ เริ่มมีการชุมนุมกันแล้ว นะครับ เราก็มีผู้สื่อข่าวของเราใช่ไหมอยู่ที่ ลานหอศิลป์เดี๋ยวเราจะรายงานสดเข้ามานะ อ่ะ ทางกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มสภาประชาชนปฏิรูปประเทศนะครับเขามีการนัดชุมนุมกันตั้งแต่เวลาประมาณ สี่โมงเย็นที่บริเวณลานหอศิลป์แยกปทุมวันนะครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าณเวลานี้เนี่ยมีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดเลยนะครับในจุดที่มีการนัดชุมนุมคุณโป้งสุวิพัฒน์จะรายงานมาเชิญเลยครับคุณโป้งฮะ
ครับขอบคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่หอศิลป์กรุงเทพขณะนี้ค่อนข้างเงียบเหงาครับเนื่องจากฝนที่โปรยตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้นะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยกลุ่มสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยได้นัดมวลชนนะฮะเพื่อที่จะปราศัยและชุมนุมในเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาแต่ทว่าการปราศัยต้องยกเลิกเนื่องจากฝนที่โปรยลงมาในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศโดยรอบนะฮะก็ มีการ แม่ค้านะฮะแม่ค้าด้อมส้มก็ได้มาค้าขายในพื้นที่นะฮะแต่ว่าก็ต้องผิดหวังกันไปเนื่องจากฝนที่ตกลงมาในวันนี้นะฮะรวมถึง แกนนำนะฮะก็ได้เบื้องต้นก็ได้ประกาศยกเลิก การชุมนุมในวันนี้แล้วซึ่งจากการพูดคุยนะฮะก็ ทางแกนนำเนี่ยได้แจ้งว่าจะมีการปราศัยไปร่วมกันปราศัยในวันพรุ่งนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ รวมถึงในวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมไป พูดคุยกับคุณสิงห์นะฮะคุณคุณคุณสิงห์สยามครับคุณสิงห์สยามครับนี่เป็นแกนนำของสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยในวันนี้ครับคุณสิงห์ฮะวันนี้จุดประสงค์ที่เรานัดมวลชนปราศัยครั้งนี้เพราะอะไรครับคุณสิงห์ฮะ
เดิมทีตั้งใจว่าจะปักหลักชุมนุมกัน สิบเอ็ด วันเพื่อสะท้อนเสียงของประชาชนไปยังสว
ครับ
รวมไปถึงสส ในสภาว่าเจตนารมณ์ของประชาชนไทยทั้งประเทศ
ครับ ครับ
เขายังติดตามผลยังติดตามนโยบายที่คุณไปหาเสียงกันเอาไว้
อืม ครับ
วันนี้การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่สำเร็จ
อืม
แต่อย่าได้บิดเบือน
อืม
อย่าได้ยินยอมโดยไม่ฟังเสียงประชาชน
ครับ
โดยเฉพาะสวถ้ายังดื้อดึงหรือว่าขัดขวางการตั้งรัฐบาลเสียงประชาชนส่วนใหญ่เราไม่ยินยอม
ครับ ครับ
เราต้องลงถนนและเราจะเคลื่อนไหวภายใต้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
เราจะไม่สร้างความวุ่นวายเดือดร้อนแต่เราจะไม่อยู่หยุดอยู่นิ่ง
อืม
เราจะให้คุณเห็นว่าอำนาจที่แท้จริงของคนไทยอ่ะมันต้องมาจากคนไทย
ครับ
ทั้งประเทศไม่ใช่คนสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งโดยคอสช
ครับ ครับ
ครับ
ขอถามถึงความคาดหวังของรัฐบาลชุดใหม่นี้นะฮะว่าอยากได้เป็นแบบไหนฮะพี่สิงห์ครับ
ผมมองว่าถ้าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเข้มแข็งแล้วจับมือกันไว้แน่นรวมถึงพรรคร่วมอีกหกพรรคเจ็ดพรรคเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่บิดเบือนหรือคุณไม่ไปเห็นแก่ประโยชน์อย่างอื่น เรารอได้
ครับ
จะอีกเก้าเดือนอีกหนึ่งปีเรารอได้แต่อย่าได้โยนอำนาจประชาชนไปเข้ามือนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาหวังผลประโยชน์
ครับ ครับ
เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเราก็มองดูว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่สำเร็จ
อืม
ก็ไม่ได้ไปตำหนิแต่เราก็อดทนมาแล้วไง
ครับ ครับ
แล้วเราใช้กติกาการเลือกตั้งแล้วไปออกเสียงกันทั่วประเทศแล้วคุณต้องยอมรับกติกานี้
ครับ
และอย่าได้บิดเบือนต้องให้โอกาสเราจัดตั้งรัฐบาลเสียงประชาชน วันนี้เงื่อนไขเดียวที่เราข้ามไม่ได้คือสวที่มาจากการแต่งตั้งของคอสช
อืม ครับ
ซึ่งไม่มีเหตุผลอื่นเลยนอกจากการรักษาอำนาจหรือรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กลุ่มทุนเหรอกลุ่มอำนาจเก่าเหรอ แต่วันนี้อำนาจประชาชนที่ทวงถามเรียกร้องผ่านการเลือกตั้งเนี่ยมันชัดเจนแล้วถ้าคุณบิดเบือนและทำให้เราสูญเสียความตั้งใจหรืออำนาจอธิปไตยเราจะไม่ยินยอม
ครับ
และเราทำได้อย่างเดียวตอนนี้คือแสดงตัวออกมาเคลื่อนไหวนะครับโดยสงบปราศจากอาวุธตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ครับ พี่สิงห์ฮะท้ายนี้อยากให้ฝากถึงสวหน่อยฮะที่โหวตสวนมติประชาชนในวันนี้หรือว่ามีเพลงเพลงไหนที่อยากมอบให้กับสวไหมฮะ
ตอนนี้ความรู้สึกก็คือแทบจะไม่มีความรื่นรมใดๆที่เป็นเสียงเพลงอีกแล้วมีแต่ความจริงที่จะพูดว่าสวทำอะไรในวันนี้มันจะติดตัวคุณติดลูกหลานติดตระกูลคุณไปชั่วชีวิต เพราะว่าถ้า ประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้งที่มันดีที่สุดของประวัติศาสตร์การเมืองไทยมันมาถึงขั้นนี้แล้ว แล้วคุณมา หักมันทิ้งหรือว่าขยี้ทิ้งโดยไม่แยแสในเหตุผลเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นประวัติศาสตร์ ที่จารึกในความเจ็บปวดของประชาชนซึ่งซึ่งควรหลีกเลี่ยง สิ่งนี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่จะทำให้ตระกูลของสวทั้งหมดเนี่ยที่ออกเสียงคัดค้านรัฐบาลประชาชนเนี่ยต้องจดจำและจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เพราะหลังจากนี้ไปประชาชนคงจะไม่ยินยอมอยู่เฉยเพราะฉะนั้นการการยกระดับการเคลื่อนไหวหรือการเรียกร้องตามสิทธิ์นะครับมันอาจจะแรงกว่านี้หรือหนักกว่านี้ทางผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดการปะทะอย่าให้เกิดการใช้ความรุนแรงนะครับขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบและเรียกร้องตามสิทธิ์นะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่สิงห์มากครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงจากแกนนำกลุ่มประชาชนสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยในวันนี้นะฮะซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการไปร่วมชุมนุมในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะฮะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศอีกสักรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะก็ขณะนี้ฝนยังตกอยู่ฮะก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเงียบเหงานะพ่อค้าแม่ค้าล้อมส้มที่มาปักหลักรอที่หวังว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจะมาชุมนุมในวันนี้ก็ต้องผิดหวังกันไปฮะแต่ อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการชุมนุมใหม่ทางแกนนำก็จะ มาร่วมกันชุมนุมใหญ่อีกครั้งเมื่อถึงกำหนดการครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับคุณโป้งครับนี่คือ ภาพสดเลยนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะลานหน้าหอศิลป์นะฮะคือฝนตกไม่มีใครมาชุมนุมแล้วก็มีบางส่วนเข้าไปหลบฝนอยู่ข้างในอาคารนะครับ คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของชุมนุมเนี่ยนะครับล่าสุดมีข่าวบอกว่าทางตำรวจสน.ปทุมวันได้มีการทำหนังสือเพื่อขอให้ทางอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้สี่พิจารณาในการเพิกถอนประกันตัวนายอานนท์นำพานะครับนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองเนื่องจากว่าทำผิดเงื่อนไขโดยในหนังสือระบุสามกรณีประกอบด้วยหนึ่งนายอานนท์ประกาศนัดชุมนุมเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมเวลาบ่ายสองที่สกายวอล์กหอศิลป์กทมกรณี ที่ปมที่คุณพิธาถือหุ้นไอทีวีนะครับแล้วก็มีกรณีที่สอง ทนายอานนท์เนี่ยเข้าร่วมการชุมนุม Respect My Vote สวและสสต้องเคารพเสียงประชาชนและเสียงของตัวเองเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่สกายวอล์ก ลานหน้าหอศิลป์กรุงเทพ และ สามนายอานนท์ได้โพสต์เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนัดหมายจัดกิจกรรมคาร์ม็อบเอาใบลาออกไปยื่นให้สวถึงที่เมื่อไม่ทำหน้าที่ก็ออกไปซะ ซึ่งนะสามเหตุการณ์นี้เป็นกรณีที่ทางตำรวจเนี่ยได้มีการเอามาเป็นประเด็นในการที่จะยื่นขอให้ทางอัยการเนี่ยนะครับพิจารณาเพิกถอนประกันตัวคุณอานนท์นะครับ นี่นะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอานนท์ก็เรียกว่าเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมการชุมนุมหลายครั้งนะครับ เพื่อต้องการสนับสนุนให้ทางสวทำหน้าที่นะครับในการโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะก็มีการนัดหมายการชุมนุมอย่างต่อเนื่องหลายครั้งซึ่ง ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะถูก ยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่นะครับตอนนี้ตำรวจชงเรื่องชงเรื่องไปที่อัยการแล้วนะครับนี่นะครับ